คอลลาเจนเวลเน็กซ์นะคะที่เขาคัดเฉพาะกรดอะมิโนที่มันมี
ค่ะ ที่มันปังๆที่เกี่ยวข้องกับผิวยกตัวอย่างเช่นไกลซีนอ่าเดี๋ยววันนี้เรามาดู
อ่าคอลลาเจนนะอ่า ไกลซีนอ่านะคะ
paper ที่พูดถึง
ไกลซีน
กรดอะมิโนไกลซีนที่อยู่ในคอลลาเจนกันค่ะ
ค่ะ ซึ่งไกลซีนเนี่ยครูก้อยเขาบอกว่ามันเป็นคอลลาเจนนะคะที่เป็นสารตั้งต้นในการสร้างกลูตาไทโอนนะคะ
อืมโอเค
อ่าในการสร้างกลูตาไทโอน ซึ่งไอ้เจ้าตัวกลูตาไทโอนเนี่ยนะคะเดี๋ยวต้องให้ความรู้ก่อนอืม
มันมัน ต้องให้ความรู้ก่อน คือบางคนพอฟังกลูตาไทโอนกับคนที่เตรียมตัวมีบุตรหรือว่าคนที่ท้องเนี่ยมักจะมองกลูตาไทโอนเนี่ยเป็นแบบตัวร้าย
ค่ะ อ่า ค่ะ อ่าค่ะ
เป็นนางร้ายนางอิจฉาเลยนะคะ
อืม
เพราะว่ามักจะเข้าใจคำว่ากลูตาไทโอนคือทำให้ผิวขาว
ค่ะ
บางคนก็คือฉีดกลูตา
อ๋อใช่เคยได้ยินอย่างนี้อืม
หรืออะไรแบบนี้จริงๆกลูตาไทโอนเนี่ยเป็นสารต้านอนุมูลอิสระ
อืม
ชนิดแรงนะคะ
ใช่ใช้ดีมากเลยอืม
ที่ส่งผลดีต่อภาวะเจริญพันธุ์นะคะ
ค่ะ
เพราะว่ามันจะช่วยต้านอนุมูลอิสระ คือทำให้เซลล์ไข่ของเราเนี่ยไม่เสียหาย
อืมค่ะ
ชะลอรังไข่เสื่อม
อืม
นะคะ ไม่ทำให้ไข่แก่ อันนี้คือกลูตาไทโอนในแง่ของภาวะเจริญพันธุ์
ค่ะ
แต่ประเด็นคือเราต้อง take กลูตาไทโอนปริมาณเท่าไหร่หรือต้องรับกลูตาไทโอนประเภทไหนซึ่งของคนที่วางแผนท้องหรือคนท้องไม่แนะนำให้
ค่ะ อืม
take
อืม
กลูตาไทโอน
ให้สร้างใช่ไหมคะ
ให้ให้ร่างกายมันสร้างโดยการรับประทานอาหารที่มันเป็นอาหารแล้วมันไปกระตุ้นการสร้างกลูตาไทโอนในร่างกายเอง
อืม อืม ก็คือเจ้าไกลซีนคอลลาเจนประเภทไกลซีนนี่แหละนะคะ
ไกลซีน ก็คือคอลลาเจนไกลซีน ซึ่งคอลลาเจนก็คือโปรตีนชนิดหนึ่งนั่นเองค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะค่ะจากงานวิจัยนะคะชื่อว่า Review on the Role of Glutathione Oxidative Stress and Infertility นะคะที่ตีพิมพ์ในวารสาร จี บี อาร์ เอ Assisted Reproduction เมื่อปี สองพันสิบแปด นะคะเขาศึกษาพบว่าไกลซีนเนี่ยมันช่วยในการสร้างกลูตาไทโอนกลูตาไทโอนเนี่ยเป็นสารต้านอนุมูลอิสระซึ่งดีมากในเพศหญิงนะคะในเพศหญิงเนี่ยกลูตาไทโอนจะช่วยในการป้องกัน
กลูตาไทโอน ต้านอนุมูลอิสระนะคะ ปกป้องเซลล์ไข่จากการถูกทำลาย
เซลล์ไข่ใช่ค่ะจากการถูกทำลายจากอนุมูลอิสระและถ้าเราขาดกลูตาไทโอนผลเป็นไงคะครูก้อย
ค่ะ กลูตาไทโอน รังไข่เสื่อมก่อนวัยไข่แก่ก่อนวัยด้วยค่ะ
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นคอลลาเจนที่มีไกลซีนสูงเนี่ยนะคะก็จะไปช่วยกระตุ้นการสร้าง
กระตุ้นสร้างกลูตาไทโอนแต่ว่าห้าม
อืม
take
อ่า
กลูตาไทโอนนะคะให้
ค่ะ
take ไกลซีนจากคอลลาเจนนะคะอ่า
ใช่ ใช่ค่ะมันจะไปสร้างสารต้านอนุมูลอิสระภายในร่างกายเรา
อ่า
คอลลาเทโล คอลลาเจนเพื่อชาวเรา หนึ่งกล่องมี สามสิบ ซอง ชงวันละ หนึ่งถึงสอง ซอง ในน้ำ สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ดื่มทุกเช้า เพื่อเตรียมร่างกายให้พร้อมในทุกก้าวของการมีลูก